สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะชวนเพื่อนๆทำนะคะ เมนูง่ายๆทานกันรีบเร่งในเวลาช่วงเช้าๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือผัดคะน้าผัดไข่นะคะเพื่อนๆ ส่วนประกอบก็จะมีมะเขือเทศนะคะ ใส่ตกแต่งสีนะคะ แล้วก็คะน้ากระเทียมสับ แล้วก็ไข่ไก่3ฟองนะคะ เพื่อนๆไปตั้งกระทะทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่กระเทียม ผัดกระเทียมให้หอมนะคะ กระเทียมหอมแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไปค่ะ ใส่ไข่ไปเลย3ฟอง ไข่ไม่ต้องยิงให้แตกมากนะคะ ให้เขาเป็นชิ้นๆหน่อย แล้วก็จะใส่คะน้าลงไปค่ะ มะเขือเทศ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะเติมน้ำหน่อยนึง อันเนี้ยถ้าใส่ข้าวใส่หอมหัวใหญ่เป็นกลายเป็นข้าวผัดโบราณเลยนะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลค่ะ ผงปรุงรส ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็ซอสหอย แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ เห็นไหมไข่เป็นชิ้นๆแบบนี้เลย อร่อยได้ง่ายๆแป๊บเดียว ได้ทั้งโปรตีนที่อยู่ในผักอยู่ในไข่ ถ้าต้องการน้ำก็จะเติมไปอีกหน่อยนะคะ เมนูง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็จะโรยพริกไทยหน่อยนึง เพิ่มความหอม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคะน้าผัดไข่ของเรานะคะ เมนูในเวลารีบเร่งนะคะเพื่อนๆ ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ